อ่า พี ซี เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อาการหน้าจอกระพริบนะครับ ติดโค้ด ห้าสอง นะครับ อ่า พี ซี เอ็กซ์ นะครับ ดับ ขี่ไประดับนะครับ อ่า เช็คแล้วก็ อ่า มัดไฟแน่นอนนะครับ รหัส ห้าสอง หน้าจอ อ่า ดับไปเอง หน้าจอไฟหายไปเองนะครับ เดี๋ยวดูว่า ไฟ ชาร์จ เดี๋ยวนะ นี่ แรงดันแบตเตอรี่นะครับ อยู่แค่ สี่จุดศูนย์ สี่จุดหนึ่ง เลยเนี่ย ปกติมันต้องอยู่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ สอง สิบสาม สิบสี่ เลย อันนี้ อันนี้จะบอกว่า อ่า ไฟที่อยู่ อ่า ชาร์จจาก ขั้วมัดไฟขึ้นมาไม่ ไม่ได้นะครับ แล้วพักนึงก็ดับ แบตหมดก็ดับ เนี่ยครับ เดี๋ยวดูที่หน้านี้อีกทีหนึ่งว่า อ่า นี่ นี่ครับ หน้านี้ของผมนี่เป็นโปรแกรมพิเศษเพื่อดูว่า ถ้าเกิด มันมีอะไรผิดปกติปุ๊บจะเป็นสีแดงเลย ถ้าเกิดเป็นปกติจะเป็นสีดำ อันนี้มันแดงให้เราเห็นเลยว่า ว่าแบตเตอรี่ชาร์จมาไม่ได้ เนี่ย พี ซี เอ็กซ์ นะครับ
อ่าผมก็ได้ทำการรื้ออ่า พี ซี เอ็กซ์ ออกมาแล้วนะครับ หรือหม้อน้ำออกมาแล้วเนี่ยก็ รหัสห้าสองนะครับที่โชว์ในคลิปนะครับก็ นี่นะครับมัดไฟเนี่ยมันไหม้อยู่นะครับรถมันเลยดับนะครับมันชาร์จไม่เข้านะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับสองตัวนะครับ ก็ สาเหตุหลักๆนี่ก็มาเกิดจากมัดไฟแน่นอนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรา เปลี่ยนอ่าตัวตัวใหม่เข้าไปนะครับอันนี้เบิกใหม่นะครับลูกค้าเบิกใหม่ แล้วเดี๋ยวมาดูในในในหน้าโค้ดหน้าอ่าด็อกเตอร์นะครับว่า มันจะเป็นแบบเก่าหรือเปล่านะครับมันติดรหัสห้าสองแล้วก็ไฟ อ่าไฟดับนะครับแบตชาร์จไม่เข้านะครับแล้วก็มัดอ่าฟิวฟิวขาดยี่สิบห้าแอมป์ขาดบ่อยนะครับสาเหตุนะครับหลักๆประมาณนี้นะครับ พี ซี เอ็กซ์ นะครับเดี๋ยวมามาชมกันนะครับ
อันนี้ก็มัดไฟพันนะครับสำหรับลูกโตนะครับ พี ซี เอ็กซ์ ครับเราก็มีนะครับ
อ่า พี ซี เอ็กซ์ นะครับ เปลี่ยนมัดไฟลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าค่ามีอะไรเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวดูก่อนอ่าตารางเช็คความผิดปกติอ่าของโค้ดนะครับ อ่าไม่มีนะครับ อันนี้ก็ขึ้นไปดูที่ ข้อมูลนะครับ อ่า อันแรกเนี่ยเป็นรอบอันที่สองคืออุณหภูมินะครับ อันนี้คือลิ้นเร่งอันนี้คือรอบเครื่องยนต์นะครับ อ่ามาหน้าต่อไป
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว คราวที่แล้วเนี่ยมันขึ้นเป็นตัวแดงให้เราเห็นนะครับในในไฟ ในไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับนะครับเนี่ยอันนี้นะครับ มันติดลบนะคราวที่แล้วเนี่ยเห็นป่ะ พอเปลี่ยนมัดไฟไปแล้วปุ๊บเนี่ย เป็นสิบสี่เลยเห็นไหม อันนี้คือคือบอกว่าบอกว่ามันไฟพังแน่นอน ที่มันขึ้นตัวแดงๆอ่ะแต่อันนี้มันเป็นดำได้เห็นป่ะ เนี่ยเครื่องมือมันสามารถตรวจตรวจสอบได้นะครับว่า มีการทำงาน อะไรที่ผิดปกติไปนะครับก็จะได้แก้ไขถูกต้องนะครับ สำหรับ พี ซี เอ็กซ์ นะครับก็ มาดูหน้านี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็เนี่ยนะ อากาศเข้าเนี่ยเร่งตำแหน่ง เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยอันเนี้ย มันขึ้นเป็นแค่ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า นะอันเนี้ย อันนี้เป็นเผาไหม้ โอ ทู อันนี้ก็หมดแล้วนะครับก็สำหรับ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ ใครมีอาการอ่าอย่างนี้นะครับก็ รหัสห้าสองนะครับรหัสที่ใครไม่เคยไม่ไม่อยากได้เจอนะครับแต่ต้องเจอแน่นอน รหัสห้าสองแล้วก็ไฟดับไฟฟิวฟิวยี่สิบห้าแอมป์ขาดบ่อยนะครับ ก็จะส่งมัดไฟมาทำมาพันใหม่หรือว่าจะจะเบิกใหม่ก็ติดต่อสอบถามมาที่ผมได้เลยนะครับศูนย์ แปด หก เก้า เก้า หนึ่ง หก สาม แปด ห้านะครับ ช่างปุ๊เจริญกรุงนะครับ อ่าพันใหม่ก็เบิกใหม่ได้นะครับพันใหม่หรือจะเบิกใหม่นะครับราคาไม่เท่ากัน ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ